นี่คือเรื่องราวของนักโทษที่ต้องติดคุกกว่า สิบสอง ปี แต่กลับกลายมาเป็นประธานาธิบดีของประเทศ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หลังประเทศอุรุกวัยถูกยึดครองโดยระบบเผด็จการทหาร กลุ่มต่อต้านตูพามาลอสถูกจับกุมตัว พวกเขาถูกพาตัวมาที่คุกแห่งหนึ่ง ตำรวจซ้อมพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม หลังจากนั้น สาม วัน พวกเขาทั้งหมดนั้นถูกจับแยกตัวไปคุมขังที่อื่นอย่างลับๆ โดยคำสั่งในครั้งนี้คือ ในเมื่อเราฆ่าพวกมันไม่ได้งั้นก็ทำให้พวกมันกลายเป็นบ้าแทนแล้วกัน นักโทษสามคน เปเป้ มาลูซิโอ และเฟอร์นันเดส ถูกควบคุมตัวไปขังยังคุกที่อยู่ไม่ไกลจากที่เดิมมาก ตำรวจทำเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นของเล่น ทั้งสามคนถูกจับคลุมหัว ราดน้ำมัน และขู่ว่าจะเผา พวกเขาสามคนได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรม แต่โชคดี ที่นั่นเป็นแค่การขู่เล่นๆให้กลัวของพวกตำรวจ ในเช้าวันต่อมา ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังโผล่หน้าไปดูด้านนอกลูกกรง จู่ๆ พวกตำรวจก็เอาแผ่นเหล็กมาปิดเพื่อไม่ให้ทั้งสามคนได้เห็นโลกภายนอก ในเมื่อพวกเขาต่อต้านเผด็จการทหาร พวกเขาก็ไม่สมควรจะได้มองเห็นโลกภายนอก สิบสอง เดือนผ่านไป เปเป้ มาลูซิโอ และเฟอร์นันเดส ถูกขังอยู่ในคุกนั้นยังไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน อาหารและน้ำที่พวกเขาได้รับ มีพอแค่ไม่ให้ตาย ทั้งสามไม่ได้พูดกับใครเลยกว่าปี พวกเขาจะถูกซ้อมทันทีหากว่าพยายามจะคุยกัน ในวันนี้ ทหารได้พาตัวทั้งสามคนไปคุกแห่งใหม่ มันยังคงเหมือนนรกแต่ดีขึ้นกว่าเดิม อย่างน้อย มันก็มีเตียงให้พวกเขา จากที่ต้องนอนกับผืน วันหนึ่ง ผู้บัญชาการได้เข้ามาพบกับเฟอร์นันเดส เขาจะได้พบกับญาติ พวกเขาจะถูกฟ้อง หากไม่ยอมให้ญาติเข้าพบ ผู้บัญชาการได้เตือนกับเฟอร์นันเดส ห้ามพูดเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องเจอ เขาถูกนำตัวไปอาบน้ำ ตัดผม และแต่งตัว ในที่สุด เฟอร์นันเดสก็ได้พบกับครอบครัวของเขา พวกเขาพูดคุยกันทั้งน้ำตา เวลาหมดลง เฟอร์นันเดสถูกพาตัวกลับไปยังห้องขัง เขาพยายามขัดขืน เฟอร์นันเดสเลยถูกผู้ควบคุมซ้อม พ่อแม่ถึงกับร้องไห้ เมื่อเห็นว่าลูกของพวกเขาต้องโดนอะไร ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ทั้งสามได้ถูกพาตัวไปยังคุกแห่งใหม่ มาลูซิโอ กับเฟอร์นันเดสถูกจับไปยังคุกใต้ดิน หลังผ่านความอดอยากมาเป็นเดือน จู่ๆก็มีน้ำไหลลงมาให้พวกเขา แต่นั่นก็เป็นแค่ฉี่ของผู้คุม เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองได้เริ่มคุยกันด้วยการเคาะกำแพง มันช่วยให้มาลูซิโอกับเฟอร์นันเดสสภาพจิตใจดีขึ้นบ้าง แต่นั่นไม่ใช่กับเปเป้ เขาถูกนำตัวไปขังห่างจากทั้งสอง เพื่อนคนเดียวที่เขามีคือมด หลังผ่านไปเกือบปี มาลูซิโอกับเฟอร์นันเดสสื่อสารกันได้ดีขึ้น พวกเขาสามารถเล่นหมากรุกด้วยกันผ่านการเคาะได้ด้วยซ้ำ แต่ในทางกลับกัน ทางด้านของเปเป้ สภาพจิตใจของเขาเริ่มค่อยๆแย่ลง ตอนนี้เขาเห็นแต่ภาพหลอนของตัวเองที่ถูกทำร้ายแบบซ้ำๆ วันหนึ่ง เขาได้คุยกับแม่ที่มาเยี่ยมผ่านลูกกรง แต่นั่นก็เป็นแค่ภาพหลอน ในความเป็นจริง แม่ของเปเป้ได้ส่งคำขอเข้าเยี่ยมอยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งเธอก็ถูกทางการปฏิเสธ วันหนึ่ง เปเป้เกิดไปได้ยินผู้คุมสองคนคุยกันถึงเรื่องสาวที่ชอบ เขาพูดขึ้นมานายควรเขียนจดหมายรักไปให้เธอ เปเป้บอกว่าเขาเขียนให้ก็ได้ แค่ส่งปากกากับกระดาษมาให้เขาก็พอ ผู้คุมหัวเราะและด่าว่าเขามันปัญญาอ่อน แต่ไม่กี่วันถัดมา ผู้คุมคนเดิมดันกลับมาขอคำแนะนำจากเขา เปเป้เขียนจดหมายรักให้กับผู้คุมคนนั้น จดหมายนั้นทำให้ผู้คุมจีบสาวที่ชอบติด วันหนึ่ง เปเป้ถูกหัวหน้าผู้คุมเรียกตัวไปพบ เรื่องที่เปเป้เขียนจดหมายรักดันไปเข้าหูหัวหน้าผู้คุมเขา เขาเองก็มีสาวที่ชอบอยู่เหมือนกัน หัวหน้าผู้คุมเลยสั่งให้เขาเขียนจดหมายรักให้ หลังได้ฟังเรื่องราวจากปากของหัวหน้าผู้คุม เปเป้ก็เริ่มเขียนจดหมายรักให้กับเขา หัวหน้าผู้คุมให้สมุดและปากกากับเปเป้เป็นการตอบแทน หลังจากวันนั้น เปเป้ก็เริ่มได้รับการดูแลที่ดีขึ้น เขาได้กินอาหารและฟังวิทยุ แต่มันก็แค่แป๊บเดียว ถึงเวลาที่ทั้งสามคนต้องถูกพาตัวไปที่คุกแห่งอื่นแล้ว ในการเคลื่อนย้ายตัวครั้งนั้น มันทำให้เปเป้ได้มีโอกาสเหยียบและมองโลกภายนอกในรอบหลายปี หลังทั้งสามถูกพาตัวมายังคุกแห่งใหม่ อาการเห็นภาพหลอนของเปเป้ก็ยิ่งหนักขึ้น เขาเห็นภาพตัวเองกำลังถูกประหาร สภาพจิตใจของเปเป้ตกอยู่ในขั้นย่ำแย่ ตอนนี้เขารู้สึกอยากตายมากกว่าโดนปล่อยตัวซะอีก ทางด้านของมาลูซิโอและเฟอร์นันเดส ทั้งสองยังสามารถคุยกันได้อยู่เหมือนเดิม พวกเขาเลยถือว่าโชคดีขึ้นมาหน่อย วันหนึ่งจู่ๆผู้คุมก็เอาโต๊ะหนังสือ ที่นอน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมาให้ทั้งสามนั่นทำให้พวกเขากังวลซะยิ่งกว่าดีใจ มันไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะถูกดูแลดีขนาดนี้ และแล้วความคิดของพวกเขาก็เป็นเรื่องจริง คุกแห่งนี้ถูกตรวจสอบ ผู้คุมเลยเอาสิ่งต่างๆมาวางเพื่อตบตาว่าพวกเขาดูแลนักโทษเป็นอย่างดี มาลูซิโอถูกสุ่มนำตัวไปสอบถาม เขาจินตนาการว่าตัวเองพูดออกไป ว่าที่นี่มันไม่มีห้องน้ำด้วยซ้ำแต่มาลูซิโอก็รู้ดีว่าพูดไปจะโดนอะไร เขาเลยไม่ได้พูดอะไรมาก หลังการตรวจสอบจบลง ผู้คุมก็เข้ามาเอาของต่างๆออกไป พวกเขาสังเกตว่ามันมีสบู่ซึ่งไม่ใช่ของที่นี่อยู่ มาลูซิโอเลยถูกนำตัวไปสอบสวน เขาบอกว่าเขาใช้มันวาดกระดานหมากรุก ผู้สืบสวนชมว่าเขาฉลาดจริงๆ มาลูซิโอพูดขึ้นมา ในวันที่เขาถูกจับตัว บ้านของเขาถูกทหารกระหน่ำยิง ภรรยาของเขาตายในเหตุการณ์นั้น ผู้สืบสวนยิ้ม เพราะเขานี่แหละคือผู้นำในปฏิบัติการครั้งนั้น ภรรยาของมาลูซิโอที่ตายมันก็เพราะเขาสั่งการ ทางด้านของแม่เปเป้ เธอยังคงไม่ยอมแพ้ในการยื่นคำขอเข้าเยี่ยม ครั้งนี้เธอเอาหม้อใบหนึ่งมาด้วย ถ้าเยี่ยมไม่ได้ อย่างน้อยเธอก็ขอให้ผู้คุมเอามันไปให้เปเป้ ในที่สุด ความหวังของเธอก็เป็นจริง แม่ได้คุยกับเปเป้ในรอบหลายปี เปเป้บอกแม่เกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขาที่ย่ำแย่ เขาบอกว่าเขายอมแพ้แล้ว แม่ลุกขึ้นตะโกนไม่ให้เขายอมแพ้ คำพูดของแม่ทำให้เปเป้ดีขึ้น การเข้าเยี่ยมจบลง เขาพยายามขอหม้อที่แม่ให้มาจากผู้คุม วันหนึ่ง ระหว่างที่ข้างนอกมีงาน เปเป้ก็ตะโกนบอกเรื่องที่ผู้คุมนอกใจภรรยาออกไป ผู้คุมคนนั้นเข้ามาหาเปเป้ เขาบอกว่าเขาได้ยินมามากกว่านั้นอีกเยอะ ผู้คุมเลยให้หม้อของแม่ไปเพื่อให้เปเป้หุบปาก หลังแม่ร้องเรียนเรื่องสภาพจิตใจของเปเป้ออกไป เขาก็ถูกพาตัวมาหาจิตแพทย์เพื่อทำการรักษา จิตแพทย์สั่งให้การนำของต่างๆเข้าไปให้กับเปเป้ การเขียนจะทำให้เขาดีขึ้น ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มาลูซิโอกับเฟอร์นันเดสได้แอบฟังวิทยุ ข้างนอกมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นผลออกมาที่ สามสิบเก้าต่อหกสิบเอ็ด พวกเขาไม่รู้ว่าฝ่ายไหนชนะ แต่ว่าจู่ๆผู้คุมก็เข้ามาทำร้ายทั้งสองอย่างหนัก มันทำให้พวกเขารู้ทันทีว่าฝ่ายที่แพ้คือเผด็จการ ทั้งสองยิ้มทั้งๆที่เพิ่งโดนทำร้าย ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ทั้งสามถูกย้ายไปยังคุกแห่งใหม่ พวกเขาได้รับการดูแลอย่างดีในรอบหลายปี เปเป้ได้พบกับหัวหน้าผู้คุมที่เขาเขียนจดหมายรักให้ เขาโชว์แหวนแต่งงานให้เปเป้ดู หัวหน้าผู้คุมได้แต่งงานเพราะจดหมายรักนั้น ทั้งสองหัวเราะ หัวหน้าผู้คุมถามว่าเขาอยากได้อะไรไหม เปเป้ขอพบกับมารูซิโอและเฟอร์นันเดส ทั้งสามได้พบกันในรอบหลายปี พวกเขานั่งและนอนตากแดดอย่างมีความสุข ทั้งสามกลับมาที่ห้อง พวกเขาได้เห็นตัวเองในกระจกเป็นครั้งแรก พวกเขาแทบจะจำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ ในที่สุด พวกเขาก็ได้รับการดูแลในฐานะมนุษย์ ทั้งสามเริ่มพูดคุยกันผ่านลูกกรง กลุ่มของพวกเขาบางคนก็ตาย บางคนก็ถูกขังคุก และย้ายไปย้ายมาเหมือนพวกเขา เปเป้นำหม้อของแม่มาปลูกต้นไม้ วันเวลาค่อยๆผ่านไป ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เปเป้ถูกเรียกตัวไปเพื่อเซ็นเอกสารบางอย่าง เขาถูกขู่ฆ่าเมื่อพ้นโทษออกไป ปรากฏว่ามันคือเอกสารปล่อยตัว ในวันปล่อยตัว หลังทุกคนออกไป มารูซิโอกลับใช้เวลาขัดหม้ออยู่คนเดียวในคุก เขาไม่ยอมออกจากคุก หลังผ่านมา สิบสอง ปี มันทำให้มารูซิโอกลัวการกลับไปที่โลกภายนอก ในที่สุดทั้งสามคนก็ถูกปล่อยตัว มีคนมากมายมารอรับพวกเขา เปเป้เอาต้นไม้ที่เขาปลูกมาให้แม่ดู ทั้งสามเข้ากอดครอบครัวของตัวเอง ในที่สุดนรก สิบสอง ปีอันยาวนานก็จบลง หลายปีต่อมา เปเป้ได้กลายมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบ ของอุรุกวัย เขาถูกเรียกว่าประธานาธิบดีที่จนที่สุด พอเปเป้ยังคงอยู่ที่ฟาร์มของเขาแทนบ้านพักหรูๆ ขับรถเก่าๆของเขาแทนที่จะนั่งรถประจำตำแหน่ง ผู้แพ้ที่แท้จริง คือผู้ที่ถอดใจยอมแพ้เท่านั้น และ